เอาโจ๊กทุกอย่างไม่ใส่ขิงครับ2 ถุงกลับบ้าน
50ค่ะ
มา นี่นะครับสำหรับใครที่ถามนะผมว่าอัลฟามันขี้เยี่ยวที่ไหนนะครับผมก็เนี่ยกระบะของมันนะครับมันจะมาขี้มาเยี่ยวตรงนี้ตลอดเวลานะครับผมถึงแม้กระทั่งออกไปได้ข้างนอกมันก็จะกลับมาขี้ที่นี่นะครับมันจะไม่ขี้ข้างนอกอัลฟาอันนี้เลยยังไม่ได้ให้ออกใครให้ออกนั่งลง ยังไม่ได้ให้ออกเลยพอตรงนี้ <laughs> ถ้าเกิดเราไม่สั่งให้เขาออกเขาห้ามออกนะครับถ้าเกิดเราไม่สอนเขาแบบนี้นะครับเราเปิดประตูบ้านมาเขาจะเตลิดวิ่งออกไปเลยนะครับเราต้องมาสั่งให้เขาเข้าออกตามที่เราบอกนะครับมาเร็ว โอ้โหปล่อยเขาวิ่งไปนะครับ วันแรกนะครับผมกับการที่ได้ออกมาสู่โลกภายนอกออกกำลังกายยามเช้านะครับ 8:30 นนะครับเดี๋ยว 9 โมงผมก็จะกินข้าวครับซื้อโจ๊กมาแล้วก็อาบน้ำท่าเตรียมตัวไปทำงานตอน 11 โมงนะครับหลายคนก็ถามครับว่าพี่อาร์มใช้ครีมอะไรทำไมหน้าใสนู่นนี่นั่นนะครับเอาจริงนะทุกคนผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งแหละที่ไม่ได้แบบนั่งใส่ใจอะไรพวกนี้แหละนะครับไม่ได้แบบว่าหาซื้อครีมมาบำรุงหน้าอะไรเงี้ยผมไม่ได้ทำอะไรงั้นเลยแค่มีอะไรก็ใช้ไปน้องเฟิร์นเอาอะไรมาแขวนไว้ผมก็ใช้ตามนั้นแหละครับก็นี่แหละได้สบู่กาแฟน้องเฟิร์นนั่นแหละมันแขวนอยู่ผมก็เอามาล้างหน้าทั้งตัวแหละสบู่ก้อนเดียวผมทาทั้งตัวแหละเผลอๆสระผมด้วยถ้าเกิดยาแล้วผมหมดนะครับ <laughs> นั่นแหละผมไม่ได้ค่อยใส่ใจแล้วอะไรนะครับผมแต่ว่าใช้สบู่กาแฟน้องเฟิร์นมันดันเห็นผลไงมันนั่นว่าเฮ้ยมีคนทักหน้าขาวขึ้นใสขึ้นอะไรเงี้ยก็ลองไปเปิดใจใช้ดูนะครับผมในเพจน้องเฟิร์นนะสบู่นะครับกาแฟอะไรของเขาน่ะผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกครับจริงมากว่าใช้มั้งนะเราอะหน้าหมองคล้ำนะโอเคเดี๋ยวปล่อยให้อัลฟาเล่นเดี๋ยวผมไปรดต้นไม้แล้วก็อนุอมน้ำค่อยว่ากันอีกทีนะครับข้ามไปเลย เฮ้ย โอเคครับสวัสดีนะครับสุดปอกไม่รู้ว่าสวัสดีไปอย่างลืมไปแล้วนะครับไปทำงานกันนะครับแต่ก่อนอื่นผมก็ทิ้งเวลาไว้สัก 10:30 นนะครับออกทำงานเพื่อจะเอารถไปล้างนะครับผมรถผมไม่ล้างมาแบบเกือบเดือนแล้วนะครับเน่าหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเอารถไปทิ้งไปล้างไว้แล้วก็เดินเข้าออฟฟิศนะครับผม นี่ครับ ล้างดูดฝุ่นผมจะกลับมารับ โอเคนะครับผมล้างรถอยู่ฝั่งนั้นเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงจะเอานะครับเราก็ต้องเดินทะลุตลาดนี้ไปนะครับเพื่อที่จะไป ออฟฟิศ <laughs> เดินทั้งวันนะผมเนี่ยเดินให้บ้าไปเลยโอเคเจอกันออฟฟิศ
สวัสดีวันใหม่นะคะสาวสาว โอเคค่ะ วันนี้เราทำอะไรกันดี อุ้ยมีคนซื้อข้าวมาไว้ให้ด้วย โจ๊กคุณครับแม่นี้อะไรเนี่ย ไปแบบขโมยบ้านไหนมาหรือเปล่า <laughs> มันคือดอกอะไรนะเฟิร์นก็น่าจะกินข้าวกินปลาแล้วแหละวันเนี้ย วันนี้คอลลาเจนขายดีมาก ออกดีมาก ขอบคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะคะเฟิร์นไม่รู้ว่าแบบตามมาจาก AO กันด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแบบวันนี้คือออกดีมากเลยแล้วเดี๋ยววันนี้จะแพ็คคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ไฟเบอร์ นี่ใครนะคะที่แบบมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายท้องผูกเหมือนเฟิร์นอะนะเฟิร์นอะซื้อมากินเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ท้องผูกแบบไม่ค่อยอึอะไรเงี้ยก็เลยแบบชอบกินพวกแบบไฟเบอร์ดีท็อกกินแล้วคือพุงยุบพุงหายแบบเลิศปังซองเดียวรู้เรื่อง ไม่พูดเยอะไปดูเอาเองในเพจ <laughs> ก่อนที่จะทำอะไรนะคะเฟิร์นก็คิดว่าเฟิร์นน่าจะต้องไปกินข้าวทำอะไรก่อนเลยโอเค ไปกินข้าวก่อนค่ะ
ดีครับโยบักแต้มไม่ได้เจอนานเลยว่ะอันนี้หายหมดแล้วเหลือแต่เขาเรียกว่าลองโควิดยังมีน้ำมูกอยู่แล้วก็คันคอนิดๆเขาบอกว่าอีกประมาณเดือนหนึ่งหายต้องสู้ชีวิตหน่อยโอเคผมเดี๋ยวผมเคลียร์งานเรียบร้อยก่อนค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยว
เฮ้ย เฮียยามากลเฮ้ย ไม่ได้นอนด้วยกันอย่ามากลคนอื่น
อย่ามากวน
อันนี้แหละคือเราทำให้ออกมาหน้าตาดีที่สุดเลยนะครับทุกคนให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าเฮ้ยแม่โอน่าอย่างนี้ด้วยเหรอวะ ตามทาง ตามไทยอ่ะ ไม่มีอีกแล้วเหรอโอ้ย เอาหน้าแดกให้คุณเอาหน้าแดกเลย
และนี่คือใช่ของเด็ก
นี้เหรอ อุ๊ย
แฟนคลับส่งมาให้ผ่านช่องทาง AO Story
อุ๊ย ไม่เห็นมีอะไรให้อ่านเลย
อ่านไปแล้วอยู่ในคลิปไปอ่านเองไปดูเองไปฟังเอง
อ๋อ ดูแล้วเขาบอกว่าแยกไว้ให้พี่เอลแค่นั้นเอง
ใช่แล้ว
ขอบคุณค่ะ ทำเองเหรออุ้ยเขามีสติกเกอร์ให้หนูด้วย
ไม่รู้ว่า นี่คือใครเนี่ย
เจนนี่เหรอ อุ้ยเจนนี่กับจีซู
อ๋อแบ็คพิงค์แบ็คพิงค์ติดเลยติดแก้มติดแก้มติดเลย
ใช่แล้วพี่ <laughs> ไม่ติด มีโน้ตด้วยขอบคุณค่ะ มีอีกเปล่าพี่อาม
อะไร
มีอะไรส่งมาให้หนูอีกเปล่า
ไม่มีแล้วผมจะเอาอะไรเยอะแยะมาโอเคผมเป็นคนส่งของมาให้ AO Story นะฮะนะเปิดดูกันว่ามันคืออะไรนะฮะจากคุณณัฐวุฒิไอแพน
เอาไว้ขูดพี่อาม
คุณอะไรไดโนเสาร์ด้วย
แปะ อุ้ยของหนูหรือเปล่า
เฮ้ยใช่ของกู AO Story นะครับสวัสดีครับพี่อาร์มผมแก้วนะครับผมเคยส่งต้นไม้ที่มดขึ้นมาให้พี่แล้วนะครับครั้งหนึ่งครั้งนี้ผมหวังว่ามดจะไม่ขึ้นอีกนะครับคือผมเห็นว่าพี่เนี่ยมีแผนว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะเลยจะซื้อไอ้เจ้านี่มาให้พี่ครับผมเอาไว้พี่จดว่าพี่ไปเที่ยวไหนมาแล้วบ้างนะครับก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะขอให้สุขภาพแข็งแรงและการที่มีผลกระทบระยะยาวนะครับพี่จากโควิดอะอายุวัณโณสุขังพลังนะครับพี่ขอบคุณมากๆนะครับ
นี่ลง
ชูไปไหนดีอะขูดให้มันไปกลายเป็นสีดำมาเหรอเราก็เคยไปแล้วอย่างเงี้ยแหละ
มันจะเป็นสี
อ๋อนี่นี่ไงมันมีรอยถลอกอยู่ก็คือขูดแล้วก็จะกลายเป็นสีตามประเทศทวีปนั้นๆนี่คืออะไรอ่ะ
จ้า ใช่ อันนี้ของหนูแน่นอน หนูมั่นใจ แต่เขาลืมเขียนบอกว่าให้พี่อาแซงจริงๆ
เอาจริงเหรอ โอเคได้ให้พี่เอาแสงให้พี่เอาแสง
ไม่ของพี่อาร์นั่นแหละเดี๋ยวดูต่อให้เดี๋ยวดูต่อให้
เป็นไดโนเสาร์ โอเคไอเอิร์ธคนเขาเม้นถามว่ามึงยังไม่กลับบ้านกลับช่องอยู่แล้วเนี่ยฮะ
ยังอยู่ ยังอยู่ดีครับ
อยู่ดีอ่ะกูไม่ถามว่ามึงสบายดีหรือเปล่ากูถามว่ามึงไม่กลับบ้านกลับช่องอีกเหรอ
เดี๋ยวกลับครับ
อะไรกลับแล้วใช่ไหม
กลับอาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้าย
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงครับ
เฮ้ยทำมาเล่นไป
พูดจริง
จริงเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอวันเอิร์ธกลับนะครับผมคงจะมีปาร์ตี้เลี้ยงส่งอีกรอบหนึ่งนะ
โอ้เลี้ยงมา
เลี้ยงอีกแล้ว เมาจนตับแข็งหมดแล้วโอเคเราคนอื่นมาครบเราเลยทำงานกันปกตินะครับโย
โอเคค่ะกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนจะให้ดูโนดเอาโนดมาไว้ในบ้านนะคะเพราะว่าข้างนอกคือแบบร้อนมากร้อนเกินไปก็กลัวโนดมันจะป่วยนะคะก็เลยต้องเอาเขาเข้ามาในบ้านเพิ่งกินข้าวเสร็จกินขนมหวานก็อะไรเนี่ยคนเนี้ยดูสายตาจ้องอยู่ที่ขนมนี่น้องกินไม่ได้ <laughs> ดูจากสายตาแล้วไม่น่ารู้เรื่องโอเคค่ะทุกคนเพิ่งกินข้าวทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะนั่งทำงานนะคะนี่จะนั่งปริ้นชื่อลูกค้าเคลียร์เพราะว่าวันนี้สบู่สครับเข้าแล้วนะคะเย่ <laughs> สบู่สครับเข้าแล้วนะคะพร้อมส่งมากๆ 1,000 ก้อนจัดมาเลยจุกๆวันนี้เดี๋ยวจะนั่งแพ็คทั้งวันเลยนะคะโอเคเดี๋ยวขอแบบไปปริ้นชื่อไปจดชื่อลูกค้าอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะกันนะคะเดี๋ยวไปแพ็คของกัน
อันไหนขาด
อ่ะโอเคอ่ะ
เมื่อไหร่มึงจะทำไซส์ใหญ่ให้กูทีเนี้ย
ไม่มี
มึงก็ทำมาตัวหนึ่งก็ได้
ไปลดความอ้วน
มีของทุกคนยกเว้นของมึงเนี่ย
แล้วใส่คำแมวได้ยังไง
มึงแบบว่าทำมาเพื่อบูลลี่คนอ้วน
มาเดินบูลลี่
มีแค่แบบไซส์ XL
ไม่หนูมี 2XL แล้ว
เออ 2XL
กูใส่3ไง
ไม่ไหวอ่ะนี่ครับผมเสื้อไอโอมาแล้วเลยครับสั่งที่เพจ AO Story เลยนะครับ
เธอไม่ใส่ 2XL พอวะบอกมันเป็นอย่างนี้ไง 2XL
อ๋อนี่เหรอ
มันแบบมันพอดีตัวไปไม่ชอบ
อ๋อมันเป็นไม้เหรอ
เออมันแบบชอบ
ไม้นี่ลมพรเหรอ
ชอบแบบโครงๆหน่อย
ร้องเพลงสกอร์เปียนโคตรเพราะดูยัง
เออดูแล้วโคตรเพราะ
เชฟเหรอ
ใช่ใช่โคตรเพราะ
ยอดอะ
แล้วมึงงงกับเสื้อ
งงไม่รู้จะใส่ยังไงอ่ะ
กูใส่ยาก
คิดอยู่คออยู่ตรงไหนวะไหนไหนไหน
เออไหวเฮียอย่างนี้กูงงเหมือนกัน
ใช่ใช่เป็นผู้เป็นผู้
ไหนเนี่ย
อันนี้ผู้เออคอนี่คอนี่คอ
อ๋อนี่มันต้องไขว้กันนี้เปล่า
ใช่
ขนาดเคยใส่
ไม่หาเข็มกัดมารัดหน่อยอ่ะเดี๋ยวผีเข้า เดี๋ยวผีเข้าหรอก
เดี๋ยว
โอเคผม
กูรู้แล้วกูรู้แล้ว
คนครบไปแล้วผมเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วถ่ายคลิปกันเสร็จเมื่อไหร่ก็ว่ากันนะครับผมข้ามเลยโย
เดี๋ยววางไว้ในบ้านนี้ก็ได้ค่ะ
สบายเนาะเจ้าของไม่ต้องมาเอง มันทันสมัยจังเลยทุกวันนี้แต่แก๊ปมีหลายตัวถ้าเกิดใช้เคมันราคามันจะเป็นราคาเหมา มันอาจจะแพงกว่านี้ ฉลาดโอเคถ้าได้อยู่
2 4 6 3 ก้อน
ถ่ายเปิดของรายการหัวหน้าบ้าถ่ายไปนะครับแต่หลายๆคนหาว่าเอ้ยรู้กันเปล่าเตรียมเปล่าไม่เตรียมนะครับเล่นกันเป็นคู่นะครับผมใครคู่ใครเล่นก่อนก็ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับคู่ไหนยังไม่เล่นก็ลงมารอข้างล่างนะครับดูการแต่งตัวนะครับแต่ละคนนะฮะ
ร้อนชิบหายเลยกูยังร้อนเลยเนี่ย เปียกแล้วเนี่ย
คุณแม่ มึงแต่งตัวแบบงงอ่ะ
งงอ่ะก็คือ
สไตล์อะไรชอบเต้นอ่ะ
กูชอบเต้น ก็ใส่อย่างนี้ชอบออกกำลังกายใส่อย่างนี้
เมื่อไหร่จะมาบ้านกูเนี่ยฮะทำกับข้าวเนี่ย
รอกันรอของมึงอะคือ
คนดูเยอะมากยอดวิวพุ่งมาก
คนดูเยอะก็มีพุ่งเพราะว่าทุกคนอยากเห็นพวกเราทำอาหารกัน แต่กูไม่อยากไปบ้านมึงที่สุดแล้ว
ทำไม
ไม่รู้ว่ามึงทำอาหารได้ดีแค่ไหน
โอ้ยกูเก่งมากรอมากูฝึกปลือมาเรียบร้อยแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่แต่ยังไงกูโดนไข่ดาวไปแล้วไงกูว่าทุกอย่างแล้ว
กูดูแล้วไข่ดาวซอสหอยไอ้เหี้ย
กูโดนแล้ว
ก็ดีอะ
ของมึงคือไงก็อร่อยเจอไข่ดาวเข้าไปไอ้เหี้ยหมู่บ้านนี้ไม่เหี้ยจริง เล่นไข่ให้กูหมดเลยหมู่บ้านเนี้ย ขายง่าย
โอเคเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมานะ
มาไป
โอเคเดี๋ยวไปรอดูในช่องพีพีเลซี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็รอนะครับรอให้ข้างบนถ่ายเสร็จนะครับเดี๋ยวตามคิวไปเรื่อยนะฮะ เสร็จค่อยว่ากัน นี่นะครับเดี๋ยวน้องเอิร์ธเขาจะกลับแล้วฝึกงานเสร็จแล้วจบแล้ว
เอาเสร็จแล้วเหรอจะไปแล้วเหรอ
อาทิตย์สุดท้ายใช่ไหม อาทิตย์สุดท้ายครับสุดท้ายแล้วก็มาเซ็นเป็นเสื้อนะครับผมให้คำคมหรือว่าคำพูดปลุกใจให้น้องหน่อยใช้ชีวิตข้างหน้านี่นั่น
ดีก็จะปลุกใจแบบว่าเอิร์ธตื่น
นั่นมันปลุกมันนั่นปลุกมันไม่ได้ปลุกใจใช่ปลุกกันตอนเช้าเฉย
นะ อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้เอิร์ธเสร็จแล้วไปทำงานที่ไหนต่อครับ
โปรเจกต์จบ
อ๋อ
ใช่ไหม จบแล้วครับพี่จบแล้วเหรอโปรเจกต์ผ่านแล้วเหรอ
จบเลยเหรอ
เย้ สุดยอดเก่งมาก
เอิร์ธเอาคำคมสุดๆไปแล้วกัน
อะไรวะ
โคตรคมบอกเลย
สปาร์ต้านะครับสปาร์ต้า
ไม่คมไม่ถีบเลยคมหมดทุกคนด้วยจริง
นะครับ เคยโดนบาดด้วยเคยโดนบาดด้วย
เคยโดนผ่านเอาไปฟันไง ขอโทษนะ
ไม่มันตีความหมายได้เป็นแบบ
ความยิ่งใหญ่ไง
ยิ่งใหญ่เลยพวกนี้
ใช่
นี่ดิวกูนี่ดิวกูนี่กูให้ไอเอิร์ธไอ้นี่เล่นไอ้นี่กัน
เอามึงอะไร
XO กัน
อ๋อ
แล้วมันเล่นชนะกู
เฮ้ย
ก็เลยบอกว่ามึงชนะกูได้ก็ชนะทุกคนได้นี้
เย คำคมคำคมมาดูคนอื่น
่ ก็เดี๋ยวนี้สบายดิ
ทำอะไรให้น้องสู้ๆพัฒนาตัวเองต่อไปเอิร์ธใจเกเร
ใจเกเร ใจเกเร
อันนี้เดอะมีนใช่ไหม
เดอะเมน
อวยพร
อวยพรนะ
แต่ละคน
จริงของมันอะ
เฮ้ยเดี๋ยวบิ๊กกี้โอนน่ะ
เฮ็ดบีดี
เอาเกิดมึงเหรอ ไม่ใช่ อันนี้ของ
ไอ้เดียว
ไอ้ดิว
ขอให้
อะไรอะเจริญในหน้าที่การงานนะเอิร์ธอะไรอะ
เอิร์ธโครกเอิร์ธโครก
เอิร์ธโค้ก
ชอบเป็นโค้กชอบเป็นโค้ก
อ๋อเฮ้ยแต่ฝึกงานที่ไหนชอบกินโค้กตลอดเลยวะรุ่นเลยเนี่ยชอบกินโค้กข้างบนเหรอ
เก็บไว้ดีเก็บไว้ดีมันจะเอาไปเลี่ยมกรอบเหมือนนักบอลอ่ะ
ไว้ดี อ๋อจริงเหรอมันมีเสียงนี้แบบนี้เลยใช่ไหมเอาไป
แฝงโอเค
ครับผม
อ่ะจบไปทีละคนทีละคนนะครับผมแล้วก็มีมาใหม่เรื่อยๆครับผมเดี๋ยวงานโอน่าบ๊ายบาย
ไว้เจอกันไหมไปแล้วกลับแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะโอเคเดี๋ยวงานน่าจะถ่ายกันเกือบเสร็จทุกคนแล้วนะครับเหลืออีกคู่หนึ่งถ่ายอยู่ข้างบนนะครับเดี๋ยวก็คงจะหาข้าวหาปลากินกันเนาะเย้ อันนี้คือเด็กฝึกงานครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับผมหน้าเหมือนใครนะตะบอล
อาเฉินดูไว้
เฮ้ย
เมืองวอซิตี้เมืองวอซิตี้
เหมือนจริง
ไหนหันหน้ามาดิหันหน้ามาดิ
เหมือนจริง
เป็นพี่น้ กัน
เออ
ไอ้เหมือนจริง
เหมือนจัดเลย
เป็นพี่น้องกัน
กูเห็นแวบแรกแบบต้องใช่เลยอ่ะ
ส่วนคนน้องนี้ชื่อน้องจอนนะครับ
เฟิร์น
อะไรหน้าของมึงเนี่ย
น้องสาวน้องสาว
ไม่ใช่
ผมเหมือนกันอีก
มีแต่คนนิ่งว่ะที่ออฟฟิศนี้มีแต่ตัวคนนิ่ง กลับบ้านทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับโอ้โหนี่คนเยอะประสานเสียงโอ้ยร้อนชิบหายเลยเฮีย โอเคผมซื้อข้าวเย็นไปให้น้องเฟิร์นแล้วเดี๋ยวกลับไปเจอกันที่บ้านนะครับโอ้ยคนมันร้อนมากมันมีร้อนจังวะเจอกันที่บ้านเนาะ โอเคถึงบ้านแล้วฮะ ทำอะไรอ่ะ
แพ็คของดี
เยอะป่ะ
เยอะมาก
แพ็คไป
เอ้า <laughs> คิดว่าจะแบบช่วยไหม
ไม่ช่วย
โอ้โห
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับเพราะว่าร้อนมากตอนนี้เหงื่อท่วมตัวหมดเลยนะครับค่อยว่ากันแน่เดี๋ยวโอเคครับผมเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะไปฟิตเนสนะครับผมกลับมาค่อยว่ากันนะครับผมไม่ต้องดูหรอกนะครับผมมันน่าเบื่อนะครับข้ามเลยกัน โอเคนะครับผมเรียบร้อยกับการฟิตเนสนะครับผมโชคดีที่ในหมู่บ้านเขามีให้ฟิตเนสนะครับแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะครับก็สบายบรือสดือโบของเราไปนะครับโอเคช่วงท้ายคลิปเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะไปทำงานวันแรกของการกักตัวนะครับ <laughs> ช่วงในคลิปแบบนี้ก็จะมีอะไรมาฝากบ่อยๆนะครับผมอยากจากที่ผมไปอ่านมาไปดูมาหรือว่าไปเห็นมานะครับก็เป็นเรื่องดีๆนะ เป็นนิยามแล้วกันนะครับผมเป็นนิยามของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะครับพูดไว้เกี่ยวกับเรื่องคนที่จะประสบความสำเร็จนะครับผมบุคคลที่จะประสบความสำเร็จควรจะต้องมี 3H นะครับผม H แรกก็คือ H หัวนะครับผม <laughs> H หัวนี่คือจินตนาการนะครับผมเหมือนที่ไอน์สไตน์เขาบอกตลอดแล้วนะว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับคนเราควรจะต้องมีจินตนาการมีไอเดียเหมือนที่ผมเคยบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าเรื่องการทำคอนเทนต์ YouTube อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันไม่มีสิ่งใหม่หรอกครับมีแต่สิ่งเก่าๆที่เราจะต้องพัฒนามันให้ดีขึ้นให้ไวขึ้นให้ง่ายขึ้นให้ตลกขึ้นให้สะดวกขึ้นนะครับบางทีถ้าเกิดเราใช้จินตนาการอัปเกรดสิ่งที่มันเก่าๆเนี่ยให้มันกลายเป็นสิ่งใหม่ให้มันกลายเป็นตัวเราเองให้มันกลายเป็นลายเส้นเราเองได้มันจะเป็นสิ่งที่เจ๋งเหมือนกันนะครับผม H ที่2นะครับ H ที่2ก็คือ heart นะครับที่แปลว่าใจนะครับผมคนที่จะประสบความสำเร็จได้ควรจะต้องมีใจที่แข็งควรจะต้องมีศรัทธาที่แข็งกล้าควรจะต้องมีความเชื่อมั่นในใจตัวเองสูงมากๆนะครับรับฟังคนอื่นได้นะแต่จริงๆแล้วเราก็ต้องควรมีสิ่งที่เราคิดอยู่ในใจที่เราเป็นปณิธานของเราแต่เพียงผู้เดียวนะครับผมควรจะต้องมีจิตใจที่แน่วแน่นะครับไม่วอกแวกพอคนนี้พูดงี้ก็คอยตามเขาฟังคนนี้พูดงี้คอยตามเขาคนที่จะประสบความสำเร็จควรจะต้องมีใจเป็นของตัวเองนะครับผมศรัทธาเป็นของตัวเองนะครับโอเคแล้ว H สุดท้ายนะครับผมก็คือ hand นะครับผม hand ที่แปลว่ามือนะครับจินตนาการศรัทธาที่แข็งกล้าและก็ลงมือทำนะครับผมไม่เคยมีทฤษฎีไหนที่ปรากฏว่าประสบความสำเร็จด้วยการไม่ต้องลงมือทำนะครับทุกอย่างจะประสบความสำเร็จได้ควรต้องลงมือทำนะครับผมโอเคประมาณนี้แหละนะครับจินตนาการศรัทธา และลงมือทำถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยนะครับทุกคนใครที่นั่งดูอยู่ที่ฟังอยู่นะครับที่ต้องการกำลังใจหรือว่ากำลังสับสนในตัวเองหรืออะไรแบบนี้นะครับผมไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับลงมือทำจบนะครับการลงมือทำเหมือนเราเดินเข้าไปหาความสำเร็จแล้ว1ก้าวนะครับโอเคประมาณนี้แหละนะครับผมยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ดูจนจบ vlog นี้แล้วกันนะครับติดตามผมใหม่ได้ที่คลิปหน้าเลยนะฮะสำหรับวันนี้ AO ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ